สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือเส้นมุกนะคะ สวมใส่ได้เส้นพรหมจารีที่มาจากพระอุโบสถนะคะที่ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีตังค์นะ มีนะ แต่ว่ามันเป็นเส้นพรหมจารีที่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ให้มานะคะ เลยแบ่งกันคนละนิดคนละหน่อยก็เลยเอามาแขวนพระกัน พระนี้เป็นพระคุณแม่บุญเรือง โตงบุญเติมนะคะ ที่สร้างในพุทธศักราช 2516 นะคะ ที่ได้มวลสารนะคะที่วัดอาวุธวิกสิตาราม กรุงเทพมหานครสร้างขึ้นมานะคะ ด้านหลังจะเป็นลักษณะยันต์อย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นวัดอาวุธนะคะท่านผู้ชม วัดอะไรเนี่ย วัดสารนาถนะคะ จังหวัดระยองนะคะ เป็นมวลสารหนึ่งนะคะ ของคุณแม่บุญเรือง โตบุญเติมที่นำมาสร้างนะคะ แล้วก็มีมวลสารของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ นับพันอย่างนะคะ ถือว่าเป็นพระที่ค่อนข้างหายากนะคะ นี่อาจารย์ได้มาองค์หนึ่งที่เป็นพระพุทธชินราชนั่นเองนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ พระผงศักดิ์สิทธิ์พุทธชินราช คุณแม่บุญเรือง โตงบุญเติมค่ะ สวัสดีค่ะ